เฮ้ยมันมาเฮ้ยมันไอ้เหี้ยยังไงเฮ้ย
เอา
มันอ้อมไปฝั่งนู้นแหละ
ได้ไหม
เฮ้ยมันจะตกแล้วมันจะตกแล้ว
ตรงนี้ ดีมาก
ไป สุ่ม
แน่น
เป็นเนยกรอบออน
ไว้พี่พี
โอ้โห
อีเลียมิทากะพี่พี
มา
เราอะไรนะคือเราอยู่โลกทางข้าวอยู่แล้ว
มีความรู้สึกว่า ดวงในตี้นี้นี่สุดมาก เฮ้ยทีมเราเอาดีๆเด้อ ไม่เอาแบบว่ามีกาสี่คนเด้อ
66ไปเลยเลขปีศาจ
66 Razor
เฮ้ยมึงไม่แย่อย่างน้อยมี damage นะมี damage นะ
ใช่ได้อยู่
ได้อยู่
not bad เนาะ
ได้33มา
โอเค อ่ะบวกกันนะคะ22บวก9 31บวก2เป็น33ทีมที่2เย่ล่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วเขาบวกกันอย่างดี
นี่ไง
แต่มี
หรือเพราะทีมเราไม่ได้บวกวะมันไม่ได้แสดงพลังความสามัคคี
เออว่ะ
ใช่ใช่
ไม่บิวเดี๋ยวดูบอสก่อนว่าจะบวกหรือไม่บวกดี
คือมีทั้งสองไม่มีตลาด
เอามิทากะไม่มีเย่หลานแสดงว่ามิทากะต้องสุ่มใหม่อีกตัวหนึ่งนะ
โอเค49
ได้จ้ะ29ย้อยมิยา
ไม่มีเหมือนเดิม
ไม่
ก็ไม่มี
ไปเปลี่ยนไอดี
เปลี่ยนไอดีเนาะ
เปลี่ยน
โอเค
เดี๋ยวสุ่มเยอะไปเรื่อยแล้วแบบวันนั้น
ละมี
อันนี้ส่วน
12
อ่ะงั้นก็ไป36ลุย
จัดต่อ
เอวาว่าไงแอปพูดไหม
ดูดี36ดูดีกว่า12
ได้จัดไป
36ไอเลีย
ดูดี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 แหละดูดีดูดี
ดูดีดูดี
12
ดูให้ดีอีกทีสิใช่เลียมบอ
พร้อมพร้อม
โอเคพร้อมพร้อมพร้อม
กูจะไม่ first blood
ครับ
กูจะไม่ first blood
ในกรอบทำไมมันเป็นดาบนาเวีย
ไม่มีไงไม่มีดาบเลือดก็เลยใส่ไปเถอะ
โอเค
โอเคกูกินข้าวเพิ่มเลือดละมา
กินด้วยกินด้วยแป๊บนึงไหนวะ
กินเหมือนกัน
เอียนี่มันมหากรรมอาหารป้องกัน
ตีที่สองพร้อมไหม
เราเน้นใช้ตีนถีบนะ
พร้อมแล้ว
โอเค
เสียงเหนื่อยมาก
2 1ไป
มึงกูรู้สึกว่าทีมเราแม่งต้องหยุดเถื่อนมากแน่ๆมึงเดี๋ยวล่อมันมาเลยมายืนข้างหลังเลยเดี๋ยวมันเดินมาเอง
แต่
เดี๋ยวมันเดินมาเองตามสเต็ป
โอ้ยไอ้แค่ปีนต้นไม้โอ้
เออมันมาแล้วมันมาแล้วรออีกนิดนึงรออีกนิดนึงรอเข้ามาอีกเข้ามา
น่ากลัวมาก
เข้ามาอีกเข้ามาอีก
มา
มาอีกมาอีกมาอีกมันตามใครอยู่วะ
โดนไป16,000ฮะ
ไม่มึงอย่าเฉียงไปทางขวามาซ้ายหน่อย
ลงไม่ทัน
มาเลยซ้ายเออมันตามออนเซนมึงมาซ้ายเออนั่นแหละออนเซนสวยเอามาลงมาอีกเออ
โอ้โห
โอ้ยฝั่งเราก็ยิงรัวเกิน
ผักแม่ง โอ้แม่งเลือดกูไม่ดูไม่มีความหมายอะเลือดกูไม่มีความหมายอะตอนนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อุ้ย
เอ้าทำไมฉันตายอ่ะว้าปุ๊บตายเลย
เอาวอน
เอาหวอนหมดเลยไป
โอ้โหตาย
คอมฉันกระตุกมาก
เฮ้ยเดี๋ยวสอง
พี่ไหวไหม
โอ้ยมึงเลือดเหลือ79
เดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะต้องไปดูว่าจะทำยังไงให้มัน
เรียบร้อยเฮ้ยมึงมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว
มันเริ่ม
หย่อนน้ำแล้ว
เร็ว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 ช่วยกันผลักช่วยกันผลัก
เฮ้ยอย่าปาใส่กูอย่าปาใส่กู
เลยเลยช่วยกันช่วยกัน
หลบก่อน
โอเคโอเคมันโอ้โหแล้วมันอยู่มุมนี้แอบยากเลยแอบยากเลยเนี่ยมุมเนี้ย
โอ้โอ้โอ้
มุมนี้มุมนรกเลยมุมที่
มันแดดไม่ได้อะมันอยู่ในน้ำ
ใช่มันอยู่ในน้ำ
โอ้ยแล้วประเด็นคือไฟฟ้าแม่งก็ช็อตตัวเองอีกเออเจริญ
โอ้ย Razor
มึงคือมุมมันแอบแบด
แบดมากมุมตรงนี้ไม่
แบดสุด
อีกนิดนึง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 
พักอยู่พักอยู่พยายามกูเสียสละ
กูวิ่งมาเลย
โอ้ย
damage
ได้
เปอร์เซ็นต์ตกสูงมาก
ไม่เป็นไร
ถ้ามันยืนตรงเนี้ยเอาให้มันมาตรงเนี้ยเดี๋ยวมึงจะไปอยู่อะไรตัวต้นไม้เขาอยู่ตรงนี้กันเลยเหรออ๋อ
วิ่งเข้าโอเวอร์โหลด
เหี้ยเออ
นี่นี่
โอ้
มานี่มานี่เฮ้ยระวังระวังระวัง
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันเริ่มมาแล้ว
นั่นแหละตรงนั้นแหละเออแล้วไปผัด
เริ่มมาแล้ว
ไปไปไปลุย
โอ้ย
ได้ไหม
โอ้
โหมีตัวแจมมีตัวแจม
พี่
เฮ้ยมันมามันมาเฮ้ยมันไอ้เหี้ยยังไงเฮ้ยเฮ้ยมันอ้อมไปฝั่งนู้นเลย
เฮ้ยมันจะตกแล้วมันจะตกแล้ว
ตรงนี้มุมดีมากตรงนี้มุมดีมากเดี๋ยว
เดี๋ยวช่วยกัน
พยายามจะตีตีไม่ได้ไอ้เหี้ยอ้าว
ต้นไฟต้นไฟ
ไม่ได้เลยมีคนอยู่ไหมอ่ะ
แบ๊
ไม่มี
โอเคโอเค
เอามาตรงใกล้บ่อน้ำให้ได้ก่อนที่เหลือค่อยว่ากัน โอ้ยมึงอย่าไปเล่นตาอะไรนี่เฮีย
เดินมาอีก
อย่าบอกนะมันติงกำแพงแล้ว
พอมันอยู่ในน้ำอย่างเงี้ยแล้วคือยิงไม่น่าเลยอ่ะ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอเวอร์โหลดเอา
โอ้ยตาย
โดนตัวเอง ขึ้นมาจากน้ำเนี่ยลืมแล้วมันแบบติดระเหยอ่ะ
โอ้ยเฮียเบนยืนไปนะยืนไปนะ
ตายตอนนี้ผมแล้วจ้ะ
เอ้ยมันลงมาแล้วอุ้ยห่วงจุ้ยดีมาก ประเด็นคือแม่งเป็นไฟฟ้าผลักไม่ได้เจริญ
เฮ้ยตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตายแล้ว
ได้ไงหน้าโดนไฟฟ้าช็อตตาย
ได้ไง
ไม่มันเหมือน
พี่เราจะผลักมันลงจริงเหรอ
มันเหมือน
ผลักได้ไหม
กูเดาว่ามันตอนที่มันโยนไอ้อะไรวะตะเกียงไฟมันน่าจะเผลอถอยมั้ง
อาจจะถอยตรงนี้เป็นเนินพอดี
replay แป๊บนึง
เปิด replay เปิด replay
เนี่ยตรงเนี้ย
ยังไง replay แล้วเป็นไงฮะ
แป๊บนึงกำลังดู เฮ้ย
โอ้ย
เหมือนจะจู่มันอยากตายก็ตาย
ใช่
มึง
อะไร
มึงต้องเห็นศพมันอ่ะ
เออ
ประเด็นคือแม่งเป็นไฟฟ้าผลักไม่ได้อย่าเลย เราต้องชาร์จตีอย่างเฮ้ย เหมือนแล้วมึงดูมันลอย
จบลงเลย
ไม่รู้มันลอย
เหมือน
ก็ยืนมันปักไฟแล้วมันก็เป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ โอเคเชื่อคุณพี17
ได้ เบอร์17พี่แต้ม
แต้มว่ะโอ้โห
โอเคสุ่มเพิ่มเลยสุ่มเพิ่มเลย
พี่พีอันนี้รอบที่11แล้วนะหนูนั่งจดไปอยู่
จะต้องมีไปเคลียร์หลังไมค์
ออนเซ็นเพิ่มที่พี่ลงในบัญชี
บัญชีนางหมา
เออบัญชีนางหมา
3ใช่ไหม13
คารามุดไหม
เออ
ได้ Nilou
ไอ้คุณพีเมื่อกี้แปลกๆนะคุณพีพูดชื่อใครออกมานะ
นั่นน่ะสิแปลกๆแล้วชื่อมันดูคุ้นๆยังไงก็ไม่รู้
เมื่อกี้บิวสะดุ้งเลย
นะบิว
หา โอเค55จัดไป
เฮ้ยไอ้55นี่มันเลขนั้นนี่
55 9มี
โอเค
สวย
สวย
<laughs>
เอา12ไหมทุกคนบอส12บีว่าไง
12เหรอ
ชอบได้ชอบเลข12
โอเค
เอาว่ะ
นอนลม
นอนลม
โอ้พี่แต่
กูนึกถึงวันแรกที่ผัวกูออกแล้วกูก็แบบว่าเที่ยวเข้าโลกคุณเกียร์โลกคุณเกียร์เข้าออกแม่งอยู่นั่นอ่ะ
อ๋อ
คือมันเป็นเดวันที่อะไรนะ ถ้าไม่นับพรสวรรค์อ่ะตัวละครกับอาวุธก็คืออัพตันได้อ่ะ
โอเควันเดือน
เป็นนับ
ไป
ไปพวกเราไป ในที่สุด Nilou ก็ฟอร์มทีมกันเป็นตี้มะเฟืองนะจ๊ะ ที่เล่นมะเฟืองสนใจแล้ว มาลุมมาตุ้มมาลุมมาตุ้ม สาวมะเฟืองเรา พอมันเป็นตี้ตัวละครซ้ำมันก็มีเปอร์เซ็นต์ได้เล่นสูงเลย โชคดี
ใช่พวกตี้แบบตี้เฉพาะทาง
จริงจริง
โอ้เลือดกู
โอ้ my god คุณพี่ใส่มาให้หน่อย แม่งเอ้ยแล้วประเด็นคือกูจะโดนมะเฟืองตัวเองตาย
อ้าวชิป
กูจะโดนมะเฟืองตัวเองตายแล้วแบบอ๋อ ปีนตัวหนอน
ในเวลาแปะไฟ
ปาก
ตายโอเคลงมาแล้ว
ตั้งฟิวใหม่ตั้งฟิวน้ำใหม่
ไฟ
โอ้30,000
ไปแล้ว
โอ้แรงมากแรงมาก
ขอดูเองนี่ว่ะ ได้เหรอวะ
ตาเฮ้ยบอสมา
พี่ใส่เพื่อน สวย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 
อู้จะตายจะตาย ฮิวไม่ได้อิ่ม
คุณพี่เอาเพื่อนมาก่อนเอาเพื่อนมาก่อนเอาเพื่อนมาก่อน
ตีนั้น
โอเคจบจบจบ
จบจบโอเค
ทางนี้นิดนึง
คุณพี่แม่งจะตายพร้อมบอสเลยไอ้เหี้ย ก็เอาเพื่อนมาก่อน
ไม่ได้เจ็บหนอนะเจ็บมาเฟือง
เจ็บมาเฟือง
แอมโป
เจ็บมาเฟืองเจ็บมาเฟือง
พี่แจ่มเอ้ย ธรรมดาแหละที่มาเฟืองก็อย่างเงี้ยโอ้ตายไป
กลับไปนึงทุกคนโอเคเอาไม่ทัน อันนี้ทันแล้วแหละ
เออ
สุดท้ายแบบไม่คีเลยนะเมื่อกี้
โตเหนือไงว่าตอนไม่คิดก็แรงอยู่ดี
ตีเรา
เมื่อไหร่อายาโตะจะมี skin
นี่แต่บิวรู้สึกว่าเลข4ยังนำโชคสำหรับเราเพราะเมื่อกี้เรามีแมว4ตัว
ใช่
อ๋อเรามีอะไรผิดตัว
ใช่
เฮ้ย ห่วงจุ้ย
แมว
แต่6 4ก็ได้นะเพราะมันก็มีเลข4อยู่
เออ
แบบ
ได้ อ่ะสรุป6-4เนาะทุกคน
เชื่อมั่นในเลข UID กูพวกมึง
64
64
64
Dehya
คุณโดนแยกเรียบร้อย
ไอ้เชี่ย Dehya
โอเคพี่พีโอ๊ตเราจะเลือกเบอร์อะไรกันดี อยากบวกลบคูณหารอะไรไหมทีมบอย
ดูห้องตัวเอง
ได้วะเอาจัดไปพี่46
ได้ 46ฟิชเชล
เชล
เฮ้ยฟิตว่ะ
ขอ
ไม่ตอนนี้ไม่ต้าน
The boy เขาได้เป็น The girl
จริง มึงตอนนี้ไม่ต้าน ไฟก็ต้านไฟฟ้าดูทรงอะ
สักอย่างอ่ะ The Boy เลือกมาตีฝั่งนั้น
ผมจะเลือกอะไรเบอร์52ไงจะได้สมดุลกัน
อ๋อได้
เชื่อเป็นยังดีกว่าเชื่อเข้าฉิงนะตอนนี้
52จะเอาอะไร
นะระหว่างอะไรกันนะ
18กับ52
52
18กับ52
52เออคิดถูกแล้วคิดถูก
มึงเป็นพายกระซิบพี่พีเหรอถามจริง
ไปกันสิ
พี่เอา52ไง52
52 52
52กันเซ็นเปิดมาเลย
โอเค52ไรเดน
ไม่ได้ ดีนะพวกมึงอ่ะ
54แอนเดรีย
ได้อยู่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 
ขอตัวหนึ่งครับผม
ตีฝั่งนู้นต้องเลือกอีกตัวเนาะเออ
อืม
มาอ่ะเลือก
เอาว่ะพี่
เอาเลย
ที่ฝั่งนู้นเขายังมีโอกาสนะมึง
ตอนแรกผมจะเลือก37แต่พี่พีเอา46ไปพี่จะเอา37ไหม
ยังไงพี่พีกับ
37มาพี่
ยังไง
37 37
เอา27 27
อ่ะพี่พี
27 27
เชื่อมั่นเชื่อมั่นใน
เชื่อมั่นเข้าชิงนะ
ยังเชื่อเสมอ
เชื่อมั่นเข้าชิงคลอรีน
ว้าว
เป็นมี
โอ้
เออเริ่มอยากรู้เลยว่าเบอร์18คืออะไรเฮ้ยมึงถ้าเปิดมาเต่าไฟฟ้านี่มีกรีดนะเว้ย
ถ้าเต่าไฟฟ้าไอ้ตี้ระดับแม่งตายไม่ใช่ตี้เรา
เดี๋ยวที่เราจะ cancel เลิกเล่นแล้วก็กลับบ้าน
กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
เป็นอะไรนะ
ทีม2นับเนาะ
ทีม2นับใช่
โอเค
แป๊บหนึ่ง
วันสองพี่
โอเคพร้อมละ
จริงคุณพีเป็นตัวเปิด
โอเค เดี๋ยวเรานับมานะวันเดือนปีไปบัก
โอเค cancel
มาทีมงานเราอนุธาตุน่าจะฉ่ำนะนี่
น่าจะ
อนุธาตุน่าจะฉ่ำนะนี่ ดูจากตรงอะ
ฉ่ำทั้งสองทีมเลย
หน้าจอสั่นรัวๆตอนนี้
เออแทง
โอ้ย
มึงเรา
ไม่กระเด็นไม่กระเด็น
ชกไปเลยได้ไงวะ
รับ damage เราช่วยกันรับ damage ดิเหี้ย
โ
โอ้โห
แบ่ง
ตี
ไม่กระเด็นไม่กระเด็นแน่นอนไม่กระเด็นแน่นอน
หลอด
ต่อยฮะทุกคนต่อยต่อยต่อยโอ้โหมันเดือดมาก
เดือดจริงเดือดจริง
มันไปวิ่ง
เอฟเฟกต์เต็มจอ
มาเลย
น่ากลัว
วิเชื่อลูกหนึ่งยี่สิบสองวันนี้
พี่ตะการได้กรอบพี่ตะการได้กรอบ
ฝั่งนั้นตื่นเต้นมาก
เลยกรอบสุดมากเลยกรอบสุดมาก
ท้าทายอำนาจหมาโดนหมาเล่นเลยกู
เต็งเหลือเลยเท่าไหร่ตอนแรก
22
โอ้โหเนี่ยกรอบเปิดอดีตก่อนเลยเหรอ
เอา ลืมดู ไม่ได้ตีนะลืม
ไปฮะทุกคนช่วยกันต่อยฮะทีมงานเราช่วยกันต่อยฮะโอ้โห
แรงแรงมากแรง
ใส่กันละวง
แล้ว
หมาบอกว่าใจเย็นช่วยเห็นใจกูอยู่ในสายตานิดนึง ยังไงไปทุกคนร่วมกันต่อยร่วมกันต่อย
รวมแล้วรวมแล้วต่อยอยู่เนี่ยต่อยไม่โดนอ่ะ
โอ้โหโอ้โห โคตรตึงโคตรตึง
มันว่ะ
จริงมันจัดเลย
อันตี อันตี
ต่อยคนละมุมอย่างสุดอ่ะ
โอ้โหเป็นตัวละครที่เอฟเฟกต์ ulti กับ skill แม่งท่วมจอจัดเลย
จริงท่วมจอจริงแม่งต่อยคนละขาไอ้เหี้ยหมาแม่งไม่ได้ยืน